คุณพริษฐ์ครับได้พูดคุยกับทางตัวแทนของภูมิใจไทยแล้วได้พูดคุยกับตัวแทนของพรรคเพื่อไทยแล้วทั้ง3พรรคเห็นยังไงครับเกี่ยวกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะประเด็นที่มาของสสรเนี่ย
ครับคือผมคิดว่าเมื่อวานในที่ประชุมคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองครับหลายฝ่ายก็ เห็นตรงกันนะครับถึง ปัญหาของคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตอบเกินคำถามที่ถามไป
อืม
หรือแม้กระทั่งการวินิจฉัยออกมาเสมือนกับเป็นการปิดประตูสู่การมีสสรที่มาจากการเลือกตั้ง
อืม
ซึ่งหลายฝ่ายก็เห็นว่ามันขัดกับหลักการประชาธิปไตยและมันก็ขัดกับสิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยไว้ในปี 64 ด้วยนะครับว่าอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญเป็นของประชาชนนะครับ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยบทสนทนาหลักเมื่อวานเนี่ย
อืม
เป็นการพูดคุยกันว่าในเมื่อคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ย เราจะเดินหน้าต่ออย่างไรนะครับซึ่งข้อสรุปคร่าวๆก็เป็นไปตาม3ข้อที่เมื่อสักครู่ได้มีการอ่านในรายการนะครับก็คือถ้าผมสรุปสั้นๆคือ
อืม ครับ
ข้อแรกเนี่ยคือ3พรรคเห็นตรงกันว่าเราเดินหน้าในการจัดทำฉบับใหม่หรือทำประชามติ2รอบได้
อืม
นะครับก็คือรอบที่1เนี่ยถามเป็น2คำถาม แล้วก็รอบที่2เนี่ยถามเป็น1คำถามนะครับซึ่งก็จะสอดคล้องกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ประการที่2เนี่ยเรามองถึงไทม์ไลน์นะครับเราเห็นว่าเราสามารถเดินหน้าเนี่ยให้มีการจัดทำประชามติรอบแรกเนี่ย พร้อมกับการเลือกตั้งทั่วไปนะครับภายในกรอบระยะเวลา4เดือนที่ต้องมีการยุบสภาตามเงื่อนไขMOA ได้นะครับ
ครับ
สมมุติผมฉายภาพให้เห็นเนี่ยคือถ้าเราจะมีประชามติรอบแรกเนี่ย สิ่งที่ต้องเกิดขึ้นก่อนคือรัฐสภาต้องเห็นชอบร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับหมวด 15/1 ว่าจะมีกลไกอะไรในการไปจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับ
อืม
ซึ่งถ้าเราลองคิดเวลาตามเงื่อนไขต่างๆเนี่ยสมมุติมีการแถลงนโยบายโดยรัฐบาลใหม่ปลายเดือนกันยา
อืม
นั่นหมายความว่าบวกไป4เดือนเนี่ย
ครับ
จะต้องมีการยุบสภาภายในปลายมกรา
อืม
เราก็มองว่าดังนั้นเนี่ยร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยในเมื่อมันต้องผ่านวาระ1กรรมาธิการวาระ2แล้วก็วาระ3เนี่ย เราเลยวางไว้เห็นตรงกันว่าวาระ2วาระ3เนี่ยน่าจะเกิดขึ้นในเดือนธันวาคม
ครับ
ดังนั้นเนี่ยพูดง่ายๆคือคุณต้องผ่านวาระ1และชั้นกรรมาธิการให้เสร็จก่อนเดือนธันวาคม
อืม
ดังนั้นมันก็มีหลายความเป็นไปได้ความเป็นไปได้ที่1ก็คือว่าพยายามจะพิจารณาวาระ1ให้เร็วเช่นสมมติพิจารณาวาระ1สิ้นเดือน กรรมาธิการก็จะมีเวลา2เดือนเต็ม
ครับ
ก่อนจะเข้าสู่วาระ2หรือธันวาคม
อืม
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าวาระ1เริ่มช้าเป็นสมมุติไปเริ่มอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ
ครับ
กลางตุลาคม ก็กลายเป็นว่ากรรมาธิการก็จะมีเวลา1เดือนครึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นที่ถกเถียงกันว่าเราจะเน้น
อา
เปิดวาระ1เร็วเพื่อให้กรรมาธิการมีเวลาเต็ม หรือเราจะคุยกันให้ตกผลึกก่อนวาระ1แต่จะทำให้กรรมาธิการมีเวลาน้อยลงอันนี้ก็ถกกันอยู่นะครับ
ครับ ครับเท่ากับว่า
ส่วนประเด็นสุดท้ายสั้นๆครับ
เชิญครับ
คือ ข้อที่3คือว่าดังนั้นเนี่ยขั้นตอนถัดไปเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่แต่ละพรรคเนี่ยต้องไปทบทวน
อืม
ว่าจะยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญหมวด 15/1 เนี่ยอย่างไร
ครับ
เพราะว่าอย่างของพรรคประชาชนและพรรคเพื่อไทยเนี่ยก่อนหน้านี้เราเสนอสสรเลือกตั้ง 100% นะครับดังนั้นเนี่ยพอเป็นแบบนี้เนี่ยเจอคำวินิจฉัยแบบนี้ก็คงต้องไปคุยภายในพรรคว่าจะทบทวนหรือไม่
อืม ครับ
ในขณะที่ฝั่งพรรคภูมิใจไทยยังไม่เคย ยื่นร่างไหนมาก่อน
อา
ก็เป็นเรื่องที่ภูมิใจไทยจะต้องจัดทำแล้วก็เสนอต่อรัฐสภาครับ
ครับเท่ากับว่าอย่างน้อยๆ4 เดือนเนี่ยจะต้องทำประชามติได้อย่างน้อย1ครั้งถูกต้องไหมครับ
ถูกครับซึ่งอันนี้ก็เป็นไปตามเงื่อนไขใน MOA ที่ได้มีการแถลงก่อนหน้าเพราะว่า
อืม
หลายคนจะถามว่าเอ๊ะทำไมตอนนั้นถึงต้องวาง4 เดือน
ครับ
ความจริงที่วางไว้4 เดือนก็เพราะเหตุผลนี้เลยครับคือเราเห็นว่าถ้าเกิดศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า โดยรวมทำประชามติ2รอบได้เนี่ยเราก็รู้ว่ารอบแรกมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อรัฐสภาผ่านร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
เกี่ยวกับหมวด 15/1 ใน3 วาระไปก่อนซึ่งเรามองว่า4 เดือนเนี่ยก็เป็นเวลาที่ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับวันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมใน MOA ถึงมีระบุ4 เดือนไว้ตั้งแต่ต้นครับ
อืม
ครับตอนนี้ข้อเสนอเรื่องการเลือกตั้งสสร 100% ถือว่าเป็นหมันไปแล้วใช่ไหมครับคุณวริศไม่สามารถซิกแซกได้เลยใช่ไหมครับ
คือเนี้ยเดี๋ยวทางพรรคคงต้องหารือกันภายในนะครับรวมถึงทีมกฎหมายของพรรคด้วยนะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็ความจริงถ้าเราได้คำวินิจฉัยเต็ม ของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์มากขึ้นเช่นกัน
อืม
นะครับ
อืม
คือแม้ไม่เห็นด้วยนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าแม้ไม่เห็นด้วยนะครับแต่ว่าก็คงต้องพยายามจะนำเสนอข้อเสนอที่มันไม่ขัดกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
ครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่า
ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าสมมุติว่ามันสสรเลือกตั้งไปต่อไม่ได้จริงๆเพราะคำวินิจฉัยศาลเนี่ย
ครับ
ก็ต้องพยายามออกแบบกลไกอื่นที่ไม่ขัดกับคำวินิจฉัยแต่ยังคงเจตนารมณ์ในการทำให้กลไกเนี่ยมันมีความยึดโยงกับประชาชนและก็ประชาชนมีส่วนร่วมมากที่สุด
อืม
ซึ่งก็มีหลายโมเดลครับที่เป็นไปได้แต่ว่าจะตกผลึกเป็นอย่างไรเนี่ยนี่ก็เป็นหน้าที่ที่เดี๋ยวพรรคประชาชนต้องไปหารือกันภายในแล้วก็มานำเสนอต่อสังคมครับ
ครับพอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับกำลังจะถามพอดีเลยว่าไอเดียที่ว่านี้ให้ประชาชนมีส่วนร่วมโดยที่ไม่ได้เลือกตั้งเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะไหนครับ
ได้ครับอันนี้ผมยกตัวอย่าง
ครับ
เป็นตัวอย่างหลายโมเดลไว้ก่อนนะยังไม่
อืม
ครับ
ได้บอกว่าจะเป็นแนวทางของพรรคประชาชนนะครับ
ครับ
อย่างตัวอย่างหนึ่งที่มีการพูดคุยกันนะครับก็คือเช่นเราอาจจะต่อยอดจากสสรสมัยปี 40 นะครับก็คือพูดง่ายๆคือ ท้ายสุดแล้วเนี่ยคนที่ทำหน้าที่ในการคัดเลือกเนี่ยก็คือตัวสภานะครับแต่ ถามว่าคัดเลือกจากไหนเนี่ยคือคัดเลือกจาก รายชื่อบัญชีสสรที่ประชาชนเลือกเข้ามา
อืม
ครับ
คือถ้าเป็นปี 40 เนี่ยมันจะมีการที่ว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยสรรหาเหมือนกับว่าสรรหารายชื่อผู้สมัครและผู้สมัครคัดเลือกกันเองแล้วค่อยให้สภามาคัดอีกที
อืม
เราก็ไม่อยากจะไปเดินซ้ำรอยการคัดเลือกกันเองเพราะเดี๋ยวเกรงว่าจะเกิดปัญหาเหมือนสวชุดนี้
อา
นะครับ
ครับ
ผมก็เลยมีไอเดียหนึ่งก็คือว่าสมมุติเราบอกว่าสสรจะมีสมมุตินะครับสสรจะมี ทั้งหมด50คนนะครับเราอาจให้ประชาชนเนี่ยเลือกตั้ง บัญชีสสรสัก100คน
ครับ
แล้วก็ให้สภาเนี่ยคัดว่าจาก100คนจะเอา50คนไหน
อืม
อันนี้ก็จะทำให้ในมุมหนึ่งก็คือตรงกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญว่าสภาเป็นคนคัดเป็นคนเลือกผู้ร่าง
ครับ
นะครับแต่ว่าประชาชนเนี่ยเป็นคนเหมือนกับว่าเลือก list หนึ่งเข้าไปก่อน
อืม
เลือกเข้าไป100คนแล้วก็ให้สภาเนี่ยคัดเหลือ50เป็นต้นนะครับอันนี้ก็ตัวอย่างหนึ่งนะครับหรือว่าอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็มีข้อเสนอว่า
ครับ
หรือว่าจะให้ประชาชนเนี่ยอาจจะไม่ได้เลือกผู้ร่างนะครับเพราะว่าอันนั้นจะขัดกับคำวินิจฉัยศาลแต่อาจจะเลือกกับสภา
อืม
ศึกษาหรือสภาที่ปรึกษาขึ้นมาชุดหนึ่ง
อืม
ซึ่งชุดนั้นเนี่ยอาจจะทำหน้าที่ในการ จัดทำร่างขึ้นมานะครับร่างเบื้องต้น แล้วก็ไปเสนอที่รัฐสภาแต่รัฐสภาจะเอาตามทั้งหมดหรือว่าจะเสนออย่างไรอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของรัฐสภาที่จะพิจารณาต่อไปดังนั้นผู้ร่างก็ยังคงเป็นรัฐสภาอยู่แต่มันจะทำให้มันมีร่างเบื้องต้น
ครับ อา ครับ
จากตัวแทนที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนที่ทำตุ๊กตาขึ้นมา
อา
ให้รัฐสภาครับก็มีหลายโมเดลครับที่สามารถออกแบบกันได้
ครับ ครับ โมเดลที่คุณพริษฐ์พูดมาจะไปสอดคล้องกับที่หลายๆคนตั้งข้อสังเกตเรื่องของการให้ประชาชนเลือกกันเองแล้วก็มาเลือกไขว้เนี่ยมันอาจจะไปซ้ำรอยกับสวครั้งที่ผ่านมาด้วยหรืออีกโมเดลหนึ่งที่เขาพูดถึงกันคือให้องค์กรอิสระนะครับเป็นผู้ที่สรรหาเป็นผู้ที่คัดเลือกขึ้นมาก็มีข้อสังเกตอีกเรื่องขององค์กรอิสระที่อาจจะไม่ได้มีคนของพรรคประชาชนเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมในกระบวนการในการยกร่างรัฐธรรมนูญตรงนี้มีข้อกังวลของทางคุณพริษฐ์หรือว่าทางพรรคประชาชนส่วนนี้ไหม
ครับคือความจริงปัจจัยหลักคงไม่ได้เป็นการคิดว่าจะมีตัวแทนพรรคประชาชนเข้าไปหรือเปล่า
ครับ
แต่สิ่งสำคัญคือจะทำให้มันมีความยึดโยงกับประชาชนอย่างไร ดังนั้นประการแรกเนี่ยอย่างที่ผมย้ำคือเราก็คงไม่อยากจะเดินซ้ำรอยกระบวนการคัดเลือกกันเองเหมือนกับ
อืม ครับ อืม
สวชุดนี้เพราะว่าก็จะเห็นชัดว่ามันไม่ได้มีความยึดโยงกับประชาชน
ครับ
ครับ
แล้วก็ผมยังไม่เคยได้ยินโมเดลเรื่องให้องค์กรอิสระมาคัดนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยก็ขอเนี่ยแสดงความไม่เห็นด้วยไปเลยนะครับเพราะว่า
อืม
องค์กรอิสระเองก็ไม่ได้มีที่มาที่โยงกับประชาชนดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า
ครับ
ถ้าเราเอาตามเจตนารมณ์ของเราตั้งแต่ต้นนะครับว่าทำไมตอนนั้นเราถึงคิดเรื่องสสเลือกตั้งเนี่ย
อืม
ก็เพราะว่าเราอยากให้กลไกมันยึดโยงกับประชาชนดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าสสเลือกตั้งไปต่อไม่ได้จริงๆเนี่ยก็ต้องคิดกลไกอื่นที่ยังคงมีความยึดโยงกับประชาชนเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เดี๋ยวยังไงทีมคงต้องไปตกผลึกกันตอนนี้ก็มีหลายโมเดลผมเห็น
ครับ อืม
นักวิชาการภาคประชาชน ก็ เสนอหลายโมเดลกันออกมาต่อสาธารณะอยู่เรื่อยๆครับแล้วก็เดี๋ยววันพฤหัสหน้าครับ
ครับ ครับ อา
ในการประชุมคณะกรรมาธิการเราตั้งใจว่าอยากให้3พรรคเนี่ยเอาแนวคิดของตนเองหรือว่าร่างของตนเองเนี่ยมานำเสนอต่อที่ประชุม แล้วเราก็มีการเชิญนักวิชาการและก็ภาคประชาสังคมเนี่ยมาร่วมประชุมด้วยเพื่อมาตั้งคำถามหรือว่า
ครับ อืม
แสดงความเห็นต่อแนวคิดของแต่ละพรรคครับ
ครับครับเอาละครับช่วงนี้ตรวจสอบคุณพริษฐ์เท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ